ลองเบิ่งสิมานบ่ ฮึบ
เรียบร้อย พ่อใหญ่ ร้อย ปลาดุกใช้มือคือพี่แล้วอย่าเลย ขึ้นมาได้ มาได้ แก่โกนเหรอ แก่โกนขึ้นมา มียังนะปลาดุกบ่ เทคอนเลยว่า
ลุ้นลุ้นลุ้น
อ่าเด้
ลุ้นลุ้น ลุ้น
ปลาดุกปลาดุก
จิกโตนะ
อ่าสามตัวปลาดุกใหญ่
พูดอ่ะพูดอ่ะ
สี่ตัวห้าตัว อ่าเด้
โอ้โตพูดอ่ะ
ปลาดุกตัวนี้ใหญ่เลยตัวนี้
โอ้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ นี่
อ่ายังไงเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สิไปเลย อ๋อ
โอ้ปลาดุกเลยทุกคนเลยจะปลาดุกพันเลย
โอ้ใหญ่เลยทุกคน โอ้สองตัว
โอ้ จิกโตห้าโต
ห้าตัวปลาดุกสาม
จิกโตนี่ความมันนะ ปลาดุกห้าโต ปลาคอสี่โต
คนมาลงหากินกับมาแล้ว
อืม เอ่อ
ไปแม่จานลงไปเอาน้ำนะ
น้ำไก่เลย
เนาะว่าเอ็ดอยู่พู ต้มดอ
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กะ ไปหายไปหน้าอีกคือเก่าทุกคนเลยไปหาก้นมันมานี่ เอาคนไปซอยไปลุกซอย ส่วนพอสิแลไปนำมานี่ ผู้หนึ่ง ไปลุกมันซอยแล้วก็ มื้อนี้เฮาว่าสิไปตึกป่าทุกคนเลย หาแห่หาไปเลยไปตึกป่ากินป่า ก้นมันยาแล้วก็ตึกป่ามื้อนี้นะ เอารถไถไป ว่าจะโซนเขาประปันไปนำ เขาประปันเขาผู้แคนอยู่ทุกคนเลยท่านแล้วจะน้อยเขาไปเบาะเขาแล้วก็ เออเขาไปตามหลังประมาณสิบโมง โอ้ตะดอนไปป้าเบ้ยตะดอน เพิ่นหากได้เพิงหนึ่งมุงกะ เออมาหอดศูนย์มันพอดีป้างูทั้งหมดศูนย์มันกะ โอ้ กดมันงูเฮาเลยทุกคนเลยศูนย์นี้นะ มีแต่เงามัน ลำมันบ่มีเลย ขาด
แหนมครับ โอ้ย
อืม
หัวใหญ่ขนาด
<laughs> สำคัญด็อก
จับคอนดอกลูด ให้คอนดอกอีกคอนดอก
โอ้ ปลาใหญ่ขนาดเมนกะ มันกะก้นได้หลายละ ตอนนี้ก็โอ้ยเทงเลยทุกคนเลย โอ้ เฮาสิออกไปหาตึกแห่หากินข้าวอยู่แต่เทงหน้าพุ่นแหละ
ฮอดมื้อเด้
ปลาได้งูกินบ่งูไม่มีแล้วงูตอนเทงนี่
โอ้ยเฮาก่อนนี่เด้ยังมาทำมาแบบหนูกินหมดสิ
ออกไปหาอยู่หากินก่อน ถ้าบ่ปันก็มีมาอยู่นี่ปันก็ เอาไปหาอยู่หากินบานี่ นี่มองไปยังแล้วก็แห่ตึกทุกคนเลย ป้ายบานี่ติดตามเบิ่งกันสิมานบ่ ป่ามันนี่ พูดว่าอากาศก็ร้อนนะ ตอนเทงนี่ ยังมองลัดนี่ทุกคนเลย เลิกสลามตอนนี้ ของแท้ของแท้ ของแท้
โอ้จุงแท้นะบ่
เออ เอาไปมาชิเละไหม
นี่ได้ไหม
ปีคักเท่าไหร่
จุงแท้นะ
สลาวหัวเอาก่อนเด้อ อ้าเท่านะเฮ้ย
เอางามเนาะ
หลักเอานึกว่าเพิ่นสิแล
เอาเป็นเอาเท่า มันอยู่นี่นะ มันอยู่เป็นหัวเป็นหัวอยู่แค่นี้
ฝนตกแล้วฝนตกละ ลองเบิ่งสิมานบ่ ฮึบ เรียบร้อยพ่อใหญ่
ร้อย ลูกใช้มือคือปีแล้วเลยอย่าเลย หวานบ่หวานบ่ โอ้ยไปละ
ไปละ
ไปละ
ไปไว้อีกแล้ว
ไปไปละ
นะ
แล้วจะมือคือจะเนาะ ปากเข่งก้อย
อืม
อืมได้ละ ปากกระเดือ ที่บอก
พอจะมีทันจะอยู่ จะสุดท้ายเลย อ้าวท่วมทีนี้เลย เห็นป่ะ ไปมันออกล่ะ มีนหัวจี้อยู่แต่นี่
เอาแล้วนะ
อะไร อ้าว ปลาเหอะ
ปะคอ
น่าจะเป็นปลาขอเด้อ
เยอะนึง โอ้ยสงสัยอ้อลำจักเลย
หรือว่า
งาน
อ้อแล้วล่ะ
โอ้แล้วป่าเนี่ย โอ้เห็นเลย แล้วกินได้ปลาคอนะกัน อ๋อ รู้เลย เดี๋ยวปักหัวเข้าบ้านนึงกินนี่นะ
จับกล้องมาจังหวะ เอาขึ้นได้
พอทีนี้
อยู่หันก้อนจะสองชั่วโมง
เอ้ว
นี่นะก็เฮ็ดดี อยู่เฮมันนอกเฮ
นี่ ลุกเลยดิ
อ่า
ด้า
ลุงคนได้ปลาดุกแหละ
อ้าว
เออบอกโอ้ย
เอาเอา
โอ้โหเราไปเลย บอก
โอ้ย ได้ได้ได้ วิดปุดโหลด นี่ก็เฮ็ดดี แต่ปลาไม่ได้กินที่ได้
เบลอเลยวันนี้เถอะ นี่
ปั๊บ
ลุกเลย
แต่มึง
ลุก อ้าว เล็บเสร็จแล้วละ มักไงหนึ่งสะเพนนี่แหละ โอ้ มองกลางมองนี่มันอยู่นี่ มากระถือ พอไง มองขึ้นขาดไม่เห็นนะ เฮ้ย หมูใหญ่ ได้ปลาคอตัวหนึ่งกลางมองนี่ไง แล้วปลาขาวตัวหนึ่ง
เอาขึ้นมาได้
มัน
เอาได้
แก่โกนเหรอ แก่โกนขึ้นมา มียังนะปลาดุกบ่ อ่ะเทคอนก่อนด้วย
ลุ้นลุ้นลุ้น
อ่าเด้
ลุ้นลุ้น ลุ้น
ปลาดุกปลาดุก
จิกโตนะ
อ่าสามตัวปลาดุกใหญ่
พูดอ่ะพูดอ่ะ
สี่ตัวห้าตัว อ่าเด้
โอ้ตัวพูดอ่ะ
ปลาดุกตัวนี้ใหญ่เลยตัวนี้
โอ้ย โอ้ตัวนี้ใหญ่ นี่
อ่ายังไงเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สิไปเลย อ๋อ
โอ้ปลาดุกเลยทุกคนเลยจะปลาดุกพันเลย
โอ้โหใหญ่เลยทุกคน ปลาขอสองตัว
โอ้ จิกโตห้าโต
ห้าตัวปลาดุกสาม ปลาขอสองเนี่ยเอาขุมาใส่กันเนาะ
ยังอยู่ไหน
ยังอยู่บ่
ยังอยู่ไหน
มันมันจะได้กระยาน
โอ้โอ้โอ้โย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  โอ้พอดี
ฟาด
โอ้พอดีเลยทุกคน อ๋อตี สำคัญข้าพเจ้าเลยนี่ เอาละ ไงก็ได้
แหมมอยพ่อเนาะ
เออ
หยับโกนนี่มาแล้ว
มันจำ
โอ้ย
ยามโกนก็ได้นะ
เฮ้นะพึกอภัยโลด
เฮ้เนี่ยพอพอพอจุดให้เลย
เออ
ลุงหมดแล้วนะ อ๋อเอ๊ะ
ต้องแข็ง
ว่าตัวนี้ใหญ่แล้วมาเจอตัวนี้ให้ใหญ่มา
จิกโตห้าโตทุกโกนกันนี่พ่อโต
ห้าตัว
ปลาดุกสามขอสอง
ปลาดุกมันยังมันทักเอียงมันก็ดีเลย
ย่างตัวนี้ก็ย่าง
ป้าปลาถือว่าได้หลายทุกคนเลย นะ ปลาปลาดุกปลาขอทั้งหมดเลย นะจุดจะครึ่งถัง ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย เมื่อหายยุยกินก่อนไปนี่ ตึงแห่ประมาณบันได ยามโกนหมานกว่า ตึกแล้วก็ทับไว้คือเก้าทุกคนในน้องนะ แต่เขามาตึกกลางคืน พอดีช่วงนี้นะมันน้ำแห้งเลยช่วงนี้นะ มาตึกกินก็ง่าย เมื่อหายอยู่กินบาดนี้ ป้าปลาก็ถือว่าหมานเติบมานี่ พอได้อยู่ได้กินบายเมื่อหายกินบาดนี้ อ่าบ่นัดสิบโมงพัดจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้มานะ
สิบโมงเด้อตอนนี้ได้
โอ้ยแล้วแล้วโมงนะ
อ่าสบายดีสบายดี
พอทับแล้วโมงเช้าเสือ
โมงไปจ้าดิจ้า
ตัง
อืม
อาสะพอนล้างถ้วย
ไงไปนี่
มามามานี่ให้เขาไปกินน้ำเดียวดิ ดูปลานะ
เพื่อเอาตัวใหญ่นี่นะ
เห็นบ่ ฮะ
เพื่ออะไรตัวใหญ่นี่
ปลามันถือโกน
เอออย่าปลาจะตึงแหได้หรอ
ยกโกนห้าโต
คอยกะพอดีแล้วนะคอยกะมากินโลดพอดีคอยนะ
ถึงแห่นะแห่นะก็พอทิมแล้วคาดได้จะไปเลยดิได้ปลาขอสองโตสาม ได้ปลาขอตัวหนึงเนาะปลาดุกสองโต
ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่คือโกนมั้ง
คอยกินอิ่มแล้วคอยจึงลงไปตึก
อืม
โกนว่างเลิกโกนนะ
ยกได้ได้ยกขึ้นกี่นี่ถามว่า
อืม
คล้องเอาปลาดุกไว้เลย
ปลาตัวเป็นใหญ่มันเนาะ
คอยแล้วใดนะ
<laughs>
นี่ตัวนี้ก็คอยได้ปลาดุก
โง่
ปลาดุกเทาใหญ่เลย
โง่ได้บ่โง่ไปลงน้ำอีกเธอนะ
เชือกก็คลองแล้วก็ เอาเชือกคล้องเขาได้ตัวนี้ได้
คลับเลย
อืม
มันเป็นกันหู
ไม่ใช่โก้นั่นไปย่ออีกประเดี๋ยวกติแล้วจี
เออท่านหักเงี้ยงนะว่าปลาดุกหักแล้วบ่
หักมาแล้วหักมาแล้ว หักวักอายาก็มือจาน
มือคอยมือยาก
ปลาได้ห้าตัว
เอาน้ำที่ก่อน
ตัวใหญ่มันยามกูนนะ
เป็นที่สุดแล้วเนาะ
เป็นไม่ได้มันฉุกเลย
มันกินไปยะยังไงดีมันไปเลยอยู่ที่มันน่ะมันกิน มันกิน
เรื่องถึงทุกเดียว
มันก็เกี้ยวของกินเลย
ปลาตัวจากตัวนี่ความมันนะ ปลาดุกห้าตัว ปลาขอสี่ตัว
คนมาลงหากินกับมาแล้ว
อืม ปลาตัว
มีโกนกันบ้านแล้วได้
วันนี้เฮ็ดเมนูต้มต้มส้มต้มสมุนแดง ไฟก็ลุกแล้วพวก
เป็นเลยเป็นเจอแล้วว่าตัวเหยื่อเว้นละ
เหงื่อปะเลย
รถตัวน้อยมันตาย
เออ
ตัวนั้นก็มีน้อยๆไปเลยได้เหนียวเติบ
อันนี้ดิ
เอาจะหวยปลาตัวใหญ่
ต้ม
ไม่ได้ได้
ตายก็ต้ม
มีตายก็ต้มตัวน้อยเด้
บ่ได้ต้ม
อืม
<laughs> ตัวใหญ่เป็นเว้นกิน
ตัวนี้ตัวใหญ่เขาคลองเอ้าตัวใหญ่เขาคลองกัน
ตัวใหญ่แล้วก็
ก็
งอเด้เป็นแล้วเลยเด้จริงๆ
จ่อก็อยู่
น้อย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 
ไปแค่แล้ว
<laughs> เพื่อ
เออ
นี่เนาะ
จะไป
หน้าพระดิเจอ
เอาตัวใหญ่นะต้มตัวใหญ่นะมันแล้วโลด
ลาใจดีหัวหน้าไป
ฮะ
เออ
ซิว
บ่เลี้ยงก็เนาะเนาะ
ปลาน้อยนี่ได้สั่นไอ้ประเดะบ่
เป็นไปเป็นมาอยู่
ปลาน้อยน่ะก็ปิ้ง
เอือบ ปิ้ง
อืม
จอบเท่าได้ไหน
อืม
มาสิบโมงเด้อ
เออกินกินหลายเลยนะ
ชมสิคักเลย
อัน นี่คือใครมาชอบแซ่บ แซ่บมาแล้วนะตัวใหญ่นี่ ตัวน้อยเนี่ย
ได้ยังไงลืมตัวน้อยเนาะ
ขี่มันชูใจเอาได้
อมโพนบ่
มาเดี๋ยวเสียบแล้วขี่ปอกเขาใหญ่ได้
เอาคักอะไรใส่มันเจ้า
เดี๋ยวเฮ้อปะปานเอาขี้มันเด้อ
อืมเออขี้มัน
ปะปานไม่ต้องกินเด้อซีนมันเด้อ
ได้มียะเนาะ
คิดเอียงพอแล้ว
ก็คือบินมากได้ทีมันนะ
โต๊ะขี่ใจ
ก็หนังหมู
ไปแม่จานลงไปเอาน้ำนะ
น้ำไก่เลย
เนาะว่าเอ็ดอยู่พวก มันเฮามาเอาโคกอาสะใส่งูในโลก
เอาปลาลงเอา
เต็มหม้อพอดี
หมอหอนยังเอาหมูแดงมาเสิร์ฟบัดนี้นะ
เชื่อพามันจะให้
มาปั่นไปหาหมูแดงเมื่อกี้นี่นะ
อืมเอาไปครับแดง อย่าเฮ็ดเจ็บนะบ่พอเจ็บยังเราบ่ชมนะ
นี่ไข่โก้บ่มีผู้ห่างใหญ่ก็ได้
อ่าตัว
นักคึกๆเลย
ไข่โคมาเลยเชิญมาเลย
เด้อ
อืมเชิญมาเลย
เชิญมาบอก
บ่ต่อมาด้วยจ้ะ
มาตอกเอาเชื่อ มาปั้นใส่มาชมแล้วมัน
ไข่โก้บ่นะ
บ่
โอ้ยเท่านั้นแม่มันกะ
เด้แม่มันอยู่พี่อีเต็มอยู่
แม่มันเท่านี้บ่เบิ่งดีกว่า
คุณเห็นมั้ล่ะ
มาชมครบเห็ดคือเจ็บนี่เนาะ
เอา
ครบคนเอาเห็ดเป็นเลยหัวเบานี่
ผมดอ
แซ่บแล้วนะ
อืม
โอ้ย อืม
ตอนใหญ่ค่อยๆเด้อ
ซุป เอาโลด ก็วิมักก็เลิศตอนไง
อันนี้น่าจะเป็นนุ่ม
โอ้สลาวเบิ่งก่อนเนาะ
เป๊ะ
จะมากลับโลด
คนจะเล่าเป็น
สิบสี่จังหวะ
เกลือแหละ
โย่ปลูกตึงนี้ตึงนัวปลูกชอบกับเกลือเท่านั้นแหละ
เสือเข้ามาอีบอก
ตอนนั้นเอา
น้ำจิ้มก็เอามาหน่อยอีกก็ได้
น้ำสร้างไงแห้งนะ
ว่าเต็มตุกอยู่ฟรี
มี
เผื่อใช่เผื่อกินอีก
ขออีกว่า
อ่านใส่มันน่ะ
อ๋อถ้วยนี่ประมาณใส่ก็ได้เอาเปลี่ยนไปดิ
เดี๋ยวก็ชิมแจ่วก่อน
ชิม
เจอเกลืออีกก่อนจังหน่อย
แซ่บแซ่บบ่ซิมแจ้
เอาแก้วก็ตื้มเกลือน้ำต้มก็ตื้มเกลือเอาบัดนี้
นี่ดิ
มามาทุกคน อ๋อนี่ต้มปลาใส่ไข่ใส่แม่มดแดง ถือว่าคักเลยอาหารนะมันนี่ตำเจียวกะ
มา
ที่ข้าวอยู่กลางดงกลางป่า
ใครมานั่งเนี่ยใครนั่งก่อนนะมานี่ได้
ได้บรรยากาศคักขนาดเลย มันนี่โอ้
มามากินข้าวกันมานี่ เบิ่งทีมมึงตอนมันก่อน
กีฬา
กินได้ไร
อ่าอ่ามาได้มา
โอ้มาได้
มามาเข้ามากินข้าวกันมานี่
ได้มาได้มาได้
ต้มปลาคอ
อืออือ เกิดกูต้องทอด
มาปั่นแค่ได้อิ่มนะอิ่มเลยบ้าง
เธอใส่มันน่ะ
เอามาพัดนี่กินข้าวนะ
<laughs> ป่านนี้มีแต่ติ๊บข้าว
ก็ ข้าวไปกินไข่ใช่ไหม
อืมคนอันนั้นบะตองที่นี่นะเนาะตัดนะ หุ่นบะตองนี่เวียนบ่ได้
อืม
นี่เด้อข้าว มาตั้งหลัง
น่าใส่
จัก
นับที่เอาละ
ถามหาไส้อยู่
เอาก็ทำไปกิน
น่าใส่
ทำกินจะทำใช่ใช่
มาเด้อทุกคนเด้อข้าวเทงน้ำเดียว
มาดูใส่แล้วนะ
เอาใส่เรื่องก่อนไป
เพื่อก็เยอะ
ใส่รถไปแล้วแล้วเพิ่มไปเยอะกว่านั้นใส่รถนะ
เพื่อก็จะได้ใจญาติเดียวกินไส้นะ
โอ้คักได้ใส่เลย
แซ่บบ่ไส้มันนะ
ของดีนะนี่
อืม
อุ้ยแจ่วครับ
ว้าตัวปั่นเฮ็ดละ
โอ้ยลืมพักกับ
อ้าวมียี่ห้ออยู่ มียี่ห้อพักอยู่อ่ะ
นี่แม่นตัวนี้
มีแหวนเปล่าเออ
<laughs> ตัวนี้
คนละพัก
พอแล้วกินน้ำลายอิ่มพร้อม
อืม
อืมค่ะ
ทำไม
นี่หลายคือจำก็เดิม
อืม ยอดยอด
นกนกนี่ก็มีเนาะอยู่หน้าเจ้านะเนาะ
มีครบ
คืออยู่นั้นนี่โอ้
เออเดี๋ยวตำแจ่วเลย
มีแซ่บ
เข้ม
แซ่บ
จากพ่อที่เพิ่นจำ
เมื่อเท่านานไปเพิ่มมันตำแล้ว มีตำให้มันกินเริ่ม
เบิ่งหัวจำ อืม
นัวเลิกนัวเลิก
เอาสิพอดี
แซ่บหรือแจ่วก็ตำนะ
พอดีเจียวเนาะ
นัวเลิกเนี่ย
จางๆเข้ม
<laughs> มีครบรส
ๆเผ็ดกับเผ็ด
ขอเฮ็ดมีแซ่บไปเขาว่า เป็นแบบจำมา
ช่วยช่วยสีมันบอก
ทีมันสามารถ
อืม
มีเบอร์ว่า
บิเบอร์นะ
สดก่อน อืม
คันมันแดงได้เลยมีเบอร์แล้ว คันมีมีได้อันแรกอยู่ ปลาเพิ่กระเบื้อ
คันคันอันนั้นไม่ได้นะเบอร์มาประคอนะ
ปลาเพิ่กระเบื้อเขาเนี่ยดูข่าว
นั้น
ถ้านี่ใช่ง่ายพูดไม่เอาบ่ ใช่ปลาใหญ่
เอาแม่
<laughs> เขาใส่ปลาใหญ่มาหน้าไปซีมองแม็ก
เออ
ผมหมักใจแล้วเนาะ
งานเยอะจังที่เหรอ
แล้วจะเกิด อืมมาส่งมาเจอเนาะ
โอ้ยอยู่แค่มันต่ำเอามาอีกเนี่ย
ข้าวพี่น้อง
โอ้โห
ข้าวเทียง
โอ้คักเลยเนาะ
โอ้ผักโขย้อน
ขนาดต้มปลายังมีแนว
โขย้อนผักดอนย้อน
ป๊าดดิ
ห่อจะคำเลอ
ห่อจำแจ้วกับ
ไฟแพงข่อยก็รอดิ
ห่อแล้วนะเด้อห่อละ
แพงกับแพงพวกน้อง
มีมีพักห้อง
เนาะเนาะข้าวเหนียวมั่มเขาอี
หาพ่อกลางเนี่ย หาพ่อกลางมาพ่อกลาง
ปลาก็ไม่ได้ตึก คนเอ้ย ได้แต่กิน
กินก็ได้กิน
ทั้งจบ
เยอะว่าจะถึงที่มาพบสีมันก็เอา
อืม
กินมึงยังกินนม
ที่มันหมดละ
เอาทำไมเลย
มาที่แรกว่าค่อยไปตึก ก็กินขี้มันด้วยว่ะ
หมดทีละ
เมื่อกี้มียาอยู่
ที่มันหมดอ่ะ เจ้าอยากกินมันก็อีกอันกัน
บอกนะ
ตัวโทยนี่พูดตอนหมดละ
มาหลังเพราะตัวใหญ่อี
สลัดเดี๋ยวนะแบบนี้เลยตอนมันยังไม่ย้ายไปพูด
ย้าย ย้ายโทยเลยเห็นโทยตอนหมดย้ายพวกโลก
ให้โทยตอนใหญ่เลยว่ะ
ตัวใหญ่สอบน้อย
กินแม่ผักหัวยอนแซ่บนะ
ก้อยกุ้งเถอะเออก้อยกุ้งก้อยปลา
ก้อยกุ้งก้อยปลาหน่อยครับแล้ว
จำมีกระแซ่บลองแม่
ผักดอกย้อนว้าว
หัวย้อนคอยเหวา
แล้วเขาอยากจะแรงเอาเอาข้าวมาลาบ
มีบ่ ไม่ใช่นะ
แม่เหรอไม่จังเฮถ่ายไหมล่ะ
บ่
อิ่มไหมหรือแซ่บ
ถ่ายนะ
เออ
โอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะมื้อนี้มากนเม่นแน่แล้วก็ตึกป่ายามโกนถือว่าโอ้มาน
ตอนนั้นตอนไทยแบบ
ได้ปลาดุกสี่ห้าโตปลาคอก็สี่ห้าโตผู้ใด มื้อนี้ได้ตัวใหญ่ทั้งหมดตอนนี้เราก็ต้มเจอแม่มดแดง
ปลาขโมย มันของไปใส่อยู่เงิน
ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม
ไปน้อยแท้ เอ๊ะกับมองหน่อย
กดเม่นต่อก็ทุกคนเลย
แง่นี่ พอได้กินอยู่ป่า